สวัสดีค่ะ ไปงาน OTOP ที่เมืองทองธานีมาค่ะ ก็ แอดมี ธุรกิจครอบครัว ซึ่งอาเจ้ก็ได้ทำเครื่องปั้นดินเผานะคะ อยู่ถ้าสนใจเรื่องเครื่องปั้นดินเผานะคะ ก็คือ
ใจ
งานนี้คนปั้นก็ปั้นเองนะคะ ก็ลองไปชมดูค่ะ อันนี้ก็โปรโมท รวมถึงผ้าไทยที่แอบไปเห็นวันนี้ก็แบบอลังมากอ่ะ เห็นแล้วก็ คนไทยเราแบบเก่งอะค่ะ ที่แบบ รังสรรค์ผ้าไทยผ้าทอนะคะ แต่ละภาคที่ได้ทำออกมาก็จะมีเอกลักษณ์ของตัวเองมากๆเลยอะแอดเห็นแล้วก็ยังทึ่งอยู่เลยนะ ก็คือคืนค่ะของกินเยอะแยะเนาะแล้วก็ ของเขาเรียกอะไรของฝากอะไรอย่างเงี้ยของโอท็อปที่แบบที
รักสาบสาน
่ อะไรอะของแต่ละชุมชนนะคะที่เอามานำเสนอก็ โอ้โหน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวก็ลองไปดูกันนะคะ
ลม เพ้อเพ้อเธอไม่เอ่ยสักคำใจ ยิ่งพร่ำเรียกหาแต่เธออยู่เดียวได้ อายหรือดี ลมเอ่ย วานลมพัดไป ฝากความในใจว่ารักเธอไม่นายจากใจดวงนี้ มองจันทร์ จันเลยช่วยที บอกว่าคนนี้มอบชีวีให้เธอ แน่นอนไม่คลาย